สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอยังตกใจโก๊ะตี๋ตรวจภูมิพุ่งปรี๊ดแนะอย่าเพิ่งฉีดวัคซีนเข็ม2หลังเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนนักแสดงตลกชื่อดังอย่างโก๊ะตี๋อารามบอยพบว่าติดเชื้อโควิดกระทั่งเข้ารับการรักษาตัวจนหายดีล่าสุดโก๊ะตี๋เปิดใจกับรายการ A-Pop Today บอกว่าร่างกายตอนนี้กลับมาเป็นปกติ 100% แล้วเพราะไม่มีอาการเหนื่อยหอบเลยน่าจะเป็นเพราะได้รับเชื้อโควิดสายพันธุ์อังกฤษอาการจึงไม่รุนแรงมากโชคดีที่ปอดไม่ได้ถูกทำลายเยอะซึ่งหมอได้บอกว่าถ้าไม่ได้รับวัคซีนเข็มแรกจะหนักกว่านี้และก่อนที่จะออกมาปอดยังมีขาวนิดๆฝ้าๆนิดๆกระทั่งได้มีการไปรีเช็คที่โรงพยาบาลอีกครั้งซึ่งพบว่าปอดไม่มีฝ้าแล้วที่สำคัญคือภูมิขึ้นสูงมากถึง 40,000 ซึ่งทางตนเองและคุณหมอต่างก็ตกใจว่าทำไมถึงได้ขึ้นเยอะขนาดนี้ด้านคุณหมอได้แนะนำว่ายังไม่ต้องฉีดวัคซีนเข็ม2ให้รอไปอีก6เดือนซึ่งตอนนี้เริ่มมีการกลับมาถ่ายรายการแล้วและในช่วงที่ไม่มีงานก็จะอยู่กับฟาร์มแคคตัสจากที่ทำเป็นงานอดิเรกตอนนี้ทำเป็นอาชีพแล้วเพาะเลี้ยงแคคตัสปลูกและทำเองทุกกระถางส่วนแฟนสาวเป็นแอดมินให้กับเพจสวนสนุกแคคตัสเตรียมขายแคคตัสที่ผสมขึ้นมาเองและส่งประกวดได้รับรางวัลตั้งชื่อดาวเรืองเหมือนชื่อคุณแม่ตั้งราคา 555,555 บาทด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ